เห็นบอเพิ่นเขียนไว้ตะเห็นบอน้ำซี่แยกเห็นบอเปิดไฟใส่หมวกเมาไม่ขับเห็นบ่
อืมบ่ค่อยขับสิค่อยจูงเอาแต่
อ่ะใจเย็นๆเดี๋ยวเราใส่ว่าหมวกอันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เอาใส่ไปเยอะทีแรก
เป็นอย่างไร
ว่าจะชี้ก็ไปว่าตะพันความคว้างเลย
เออมองสิไปปนนท่าน
เออ
เออไปยัง
ชี้รถสวนกันกับพลัน
เออ
แล้วก็เลยห้องบอกไปไป
เออ
ชี้รถก็ไปหันระวังเด้อตำรวจจับหมวกกันน็อกแล้ว
จะเฮ็ดจังไดบ่
หูดึกลงคว้างเลย
ตำรวจจับหมวกกันน็อก
พอจะไปหอดตลาดจับคอยแม่
เพิ่นว่าจังไดเนี่ย
เฮ้ยคือบ่ใส่หมวกกันน็อกมาต่อมา
เจ้าตอบเพิ่นดิบัด
เอาใส่มาหมดเจ้าก็จับข่อยคือเก่าก่อน
ตำรวจจับหมวกกันน็อก
<coughs> ดีพอจับไปขับขี่ข่อย
เสียจังไดครับ
ซีกทิมเลย
อุ้ย
จะมาสิเห็นของกลางข่อยมาไงบ้าง
ว่าของกลางไม่ยังก็ส่งเก็บขาเถอะนะ
ขี่รถตะเลิดโค้งอ่ะ
นานเมาคักเมาเหล้าฟรีบ่เบิ่งหนทางขี่รถเตลิดโค้ง
อืมมึงหักแล้วนะเบิ่งจะเห็นเขาเขียนป้ายบอก
ป้ายหยังอีก
เขาเขียนว่าโค้งอันตรายว่ะ
จะเฮ็ดจังไดบัด
ข่อยก็บ่โค้งข่อยก็ชี้ตะเลิดเลย
คือบ่โค้งไปนำทาง
โอ้เขาเขียนไว้ละเอียดขึ้นอย่างนี้
เอียดปันใด
โค้งอันตรายระวังเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพวก มึงไปโลดมึงจะบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่
โอ้ย สมัยหน้าสิบ่ได้เป็นนายกอบตสิว่าฉลาด
<laughs> ว่าไม่ได้
ถือหยังนี่
<laughs> บักมังคุด
กินแน่
พี่จะเปียกมัน
อ๋อมีเปียกถือขึ้นมาหยังล่ะ
นี่คือไม่ซื้อนี่เรามือมันว่าง
หาหยังล่ะ โอ้หาหมองดับ
หยัง
เอาทอหารถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
อือ
อุ้ยรุ่นใด
รุ่นแก๊สโซฮอล์
รุ่นโอ้แก๊สโซฮอล์
ไม่หยัง
จีเขามาหาแต่เตียงหังเราคนหลายๆกันทีมา
เอ้าชี้กับรถข่อยตัว
เอ้า รถเจ้าอยู่ ชี้พาบ้านพาเมืองคนอยากไล่หูจักว่า
เออ
มันเสียงดัง
เอาทางมันนี่ก็ชี้มันนี่ตัว
โอ้
ท่านท่านกันเป็นว่าตัดทางลงทงสิได้ขี่ลงทง
โอ้ ว่า ตีนกูคือข้างหัวเขาแท้เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น ผู้จักว่าผู้ใดนี่ครับ
เออ
เสีย
เสียเสียเสีย
เสีย
อืม
เสีย
อืมฮะ
เสีย
เออเสียเสยเสียเสย
เสีย เสียเสยใด
โอ้เสยหมูเสียดม
โอ้ดมยัง
ดมกาว
โอ้ยซุมันบ่เป็นก้าวเอา
เฮ้ยบ่เป็นก้าวยังไงโทษโทษจะคอยอยากรู้จัก ประวัติหมูข่อย
เป็นยังไงครับ
เสียดมเลยนะ
เออ
โอ้ยบ่มันธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้ทำงานอยู่โรงพัก
โอ้เป็นตำรวจไฟสืบสวน
ติดคุกครับ
เสียนี่คนมีเงินครับ
เออบอกแล้วเนี่ย
นี่คนมีเงิน
มีเงินก็ขี่รถคันห่างแท้จัง
อ้าว
เอ้าคนรวยทำอะไรมันน่าเกลียด
เหยียบฉี่ยางไก่มูบางนี้แล้วก็พอทมไล่ใส่รถ สิไปยังเลย
เอาโอ้คือมาม่าเพิ่นว่า
โอ้ย มาซื้อมาม่าปะนะ มาม่าอยู่ร้านมีนางกันบ่อึดหรือขี่มาจะแต่ยังเปียงน้ำมูกน้ำวัน
โอ้ยอันมาม่านี่มันว่ามันมาม่าเด้อเลย
ไม่ยัง
มาม่านี่แม่ข่อยสิเด้อ
โอ้
เอิ้นแม่ข่อยเอิ้นมาม่า
เอิ้นพ่อเด้อซั่น
ป้าป้า
ไฟลุงเลย
กฐิน
โอ้ หน้าเบาขันเอิ้นหน้าเบาที่บ่ว่าทอดเทียนวางสิ แล้วว่าจังไง
เว้ยคืออันแม่ข่อยว่าเป็นบ้าวแล้วไปหาลูกหาเมียแน่เพิ่นสิปั่นมูลให้ซะเด้อ
โอ้ย
สี่สิบล้านพุ่น
สิสี่สิบล้าน
เออ
กูสิไปหาผู้ใดล่ะ
โอ้ว่าสิไปหาน้องนกลูกแม่ลั่น
ไผเกาะ
น้องลูกนกลูกแม่ลั่น
โอ้สาวนกนี่สาวนกนี่
โอ้อีนกอีนกเนี่ยลูกไม่ลั่นน่ะ
เออนั่นละนั่นละ
เฮ้ยไปมันก็บ่อยู่เฮียนหรอก
เอาไปยัง
มึงไปเฮ็ดงานโรงงานขนมปังเลย
เอามาสิพ่อฉัน
บ่พอแล้ว
ว่า
บ่ได้ดอกเมียเจ้านั่น
โอ้ยเอาเฮ็ดจังได๋ซั่น
กันว่าจังกันก็
ก็
เอาลูกสาวข่อยก็ได้
อ่า
เอามีลูกสาวสิครับ
ไม่มีอ่ะ
สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวเด้อ
อุ้ย สังขังมาชี้จรวดมาติฮะ
เอามีลูกสาวดีสิครับ
อ๋อมี
ป้าดอันลูกชื่อว่าอะไรครับ
อีเนต
เนตร
อืม
อู้เนตรแปลว่าดวงตา
อืม เนตรนภา
โอ้นภาแปลว่าฟ้า
ดวงตาแห่งฟ้า
เพราะแต่ผู้ดีทั้งพ่อ
ง่ายย่อยโยดโยด
ขักก็นั่งนกแมนบ่
เฮ้ยเจ้าเห็นว่าเจ้าเห็นว่า
ฮะ
มิดแคนาดา
มีแคนาดา
อืม
โอ้โห
ลักษณะนั้นแหละ
โอ้เนตรดิ
อืม
อุ้ยเดี๋ยวนี้อยู่ใส่พ่อเอิ้นบอกไม่เบื้องหน้าเนี่ย
เข้าไปในบ้านน้ำมูที่ไหน
อ๋อมันไปเฮี้ยนไผ
มันว่าไปเล่นเฮี้ยนยี่กี่วางที่เออ
เรียนเฮี้ยนนี่กี่
อืม
เอาเอิ้นมาให้เห็นหาจังหวัดนะครับ
โอ้ยไปจะที่มามีกี่ตัวเคียงเอวนี่กัดคอตายแล้ว
หมาให้
ให้คือหยังนี่เนาะคนยังเขาใกล้ได้เด้อกัดกบกบ โอ้ ว่าหมาเฮี้ยนดาบสอไงเฮี้ยนมีกี่เพียงพี่ โอ้
ห้าร้อยมันมันให้ปันใดมาไม่ใช่กี่
เออให้อยู่ว่ามันมามันได้ยินข่าวว่าเอาไปแลกคู่ระวังเลย
มาแลกไว้แท้
แม่นบอก
อืม
โอ้พ่อกันท่านไปเฝ้าไปเอิ้น
ห่วยเดี๋ยวห่วยเดี๋ยว
นะ
ห่วย เบา
เออ เออ
โอ้ยชีไปพัสุมุเร่
มันก็คือกันพ้นแล้วครับจักรถจักคนละอื้อคืออื้อคือไปหัน
ฮะใช่มันคือบ่ดังคือเจ้าขี่มา
โอ้โอ้ยันได้ไหม
ก็บ่ว่าจังไดเนาะก็บอกข่อยแต่ที่แรกก็แล้วได้หรอก
เออ คนบ่ยันไปเนาะ เอาหามือ
บอกเลย
โอ้ยเนาะหาตายตายเดี๋ยว
เอาไป
โอ้มัน มันเมาคือมันเฮ็ดบ่เป็นอีหลีเดี๋ยวนี้แหม เอายันนี่ยันขาสตาร์ท นี่นี่นี่ยันขาสตาร์ทมันว่ามันยันรถผมด้วยครับ
มึงก็บ่บอกข่อยแต่ที่แรกเนาะ
มามึงเอ้ยอย่าไปกูบ่ยางหัดไว้
มันก็เป็นน้ำเจ้าแหละบอกคนก็บอกว่าวันสุด
ฮะ
ขาสตาร์ทมองนีมองนีซี่พร้อม
โอ้เหยียบขาเออเออเออเนี่ยเหยียบขาสตาร์ทเหลือพอเด้อ
เนี่ย อุ้ย รถมาคือสีลุงเลย
โอ้นี่ละรุ่นช่างเบื่อ
ฮะ
รุ่นช่างเบื่อ
อุ้ยที่นี่เฮ็ดเตะหึงเลย
โอ้อันนี้มันแตกวางเดือนก่อนกับเลยพ้นตั้งแต่ส่วนนี้
สีแดงๆนี่เลย
โอ้มันแตกวางสองเดือนก่อนกับพ้นได้นี้
มันคือบ่เห็นความกันบ่เหรอ ฮะไม่ยังทันหอยอุ่นต้นนี่
เรียบร้อย โอ้กระจกมองหน้า
โอ้มันว่าวางหลังวางสิเด้อ
โอ้อันนี้มันมองหน้าเด้อ
โอ้ย มันจะพากูไปหอนมันมันมองแบบไหนได้
โอ้ก็มองโง่แท้เดี๋ยวก็ก้มลงมาทางเนี่ย เห็นบ่ กระจกมองหน้า
โอ้ย รถกระจกมองหน้ามันดิ
ไปไปพอไป
หาสายแล้วนี่ได้จักเบิด
เออขาเขาเดียว
เออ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 ตาลิกีบ่ไก่
ปู่เอ้ยน้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยมเลย
โอ้ยพ่อไปหยังข่อยชี้มาสบายมาก
รถดีซ่อมมาดีแล้ว
เออ สบายเลย
สบาย ไปไปไป ไป มาเพื่อขวดเลย
เอาเราออก
ออกเนี่ย
ข้างไหนล่ะ โอ้ย ขอโทษเดี๋ยวพอขอโทษ ขอโทษรถค่าเกียร์
ฮะ มันหยังแล้วเนี่ย
ขอโทษพอรถค่าเกียร์
เฮ้ยข้าเกียร์ตำหนิตัวข้าประแดงก็เสียพ่อพ่อคอยตัวล้านเลย
เกียร์รถเกียร์รถ